ครับ
สวัสดีครับเอ่อรักประมวลลูกแม่สายทองครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ลูกที่แม่สายทองครับ
อยู่ที่บุรีรัมย์แล้วนะและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมแล้วบ้าง
เป็นครับ มีเพื่อนๆที่ค่ายหลายคนครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือก็ได้เข่าก็ได้ครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรสองแสง
ครับ
เคยต่อยกันมากี่ครั้งแล้ว
สองครั้งครับ
สองครั้งเป็นไงบ้างทั้งสองครั้ง
ครับ ผัดแพ้ผัดชนะครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกแพ้เขา
ออกและครั้งที่สอง
ชนะมา
ชนะเขาวันนี้ครั้งที่สาม
ครับ
ทุกครั้งต่อยกันเวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดสิบแปดนั่นครับ
วันนี้ต่อยร้อยสิบแปดเนาะเขามวยสไตล์
ครับผม ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอกันไฟที่สาม
ครับผม
คิดว่าวันนี้มาเอาชนะเขาได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลยเท่านี้ชนะเขาขึ้นนำเขาก่อนเลยนะ
ครับ ครับ
และล่าสุดต่อยกับใครไป
ธีรภพครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนนธีรภพ
พ่ายแพ้คะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบ แปดครับ
ร้อยสิบแปดเวทนี้เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งหนึ่งปอนด์ครับ
หนึ่งปอนด์นี่ผัดเรียบร้อยนะร่างกายไฟนี้
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ ครับผม
แล้วชัยนะขึ้นนำเขาด้วย
ครับผม
คุมมากี่กิโล
คุมมาสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ร้อยกว่าไฟครับ
คนจังหวัด
บึงกาฬครับ
เด็กบึงกาฬเอาฝากช่วยช่วยแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากพี่น้องชาวบึงกาฬชาวบุรีรัมย์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้มาสู้เต็มที่ครับ
วันนี้คู่เอกช่องทูอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม
ผมน้ำพุอาจารย์กอบครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับผม
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่ค่ายสามารถพชกรุณครับ
ตอนนี้มาซ้อมที่นี่แล้วนะมีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมแล้วบ้าง
มีอย่างเพชรพยัคฆ์สิงห์อย่างนี้ครับ
อ่า ก็พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ปุ๊
ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับผม
วันนี้จะต้องมาเจอรุ่นน้องนะ
ครับ
อ่าเจ้า ทับหน้าไม่เคยต่อยกับน้องแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยน้องยัง
ครับ ก็ก็ดูมาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับผม
วันนี้มาเจอรุ่นน้องวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ต้องรอดูครับผม
อ่าล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่ข้ามศึกครับ
เออที่
ต่อย อยู่แถวตะวันนาครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ชนะรักคุณหลวงมา
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยห้า
ร้อยห้าก็เวทวันนี้เลยเออวันนี้ร้อยสี่แต่ต่อหนึ่งปอนด์ไหวไหม
ไม่ใช่ ต่อให้เขาปอนด์หนึ่ง ก็ต้องไหวครับมาถึงขนาดนี้แล้ว
อ่าเมื่อเช้าลดเท่าไหร่
ลดสองปอนด์ครับ
นี่เหลืออีกนิดนึงยืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรงแต่วันนี้มีเข็มขัดไปเดิมพันด้วย
ครับ ครับผม
คิดว่าวันนี้เอาเข็มขัดกลับบ้านได้ไหม
คิดว่าจะเอาไปฝาก ไอ้พ่อกับแม่ได้ครับผม
อ่ะเส้นแรกเลยป่ะ
ชุดแรกครับผม
อ่าไฟนี้คุมมากี่กิโล
สี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ร้อยครั้งครับ
คนจังหวัด
คนอยู่ศรีสะเกษครับผม
เอาฝากช่วยช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์ด้วยนะครับวันนี้จะเอาแชมป์กลับบ้านกับกับศรีสะเกษให้ได้ครับผม
อ่ะวันนี้ขอโชคดีก่อนครับครับ
ครับ
ศรีมาลัยเพชรเจริญมิตรครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
เพชรมาลัยเพชรเจริญมิตร
อ่าไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ก็หนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรเจริญมิตรครับ
อยู่ที่สารคามที่เดิมเลยแล้วมีใครช่วยเป็นผู้ฝึกซ้อมไฟนี้
มหาสารคาม ครับผม มีเพชรส่องแสงแล้วก็มีวุฒิกร
อ๋อเพื่อพี่น้องนายค่ายอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเปิดเกมครับ
อ่ะวันนี้ต้องมาเจอเจ้าบัลลังก์เพชรไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
โอ้เขาก็สดมาครับน้องเขาสดมาก็
อ่าวันนี้มาเจอน้อง
วางเกมไว้แล้ว
อ่าก็เดี๋ยวแก้ไขบนเวทีเลยล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
พุทธิพันธ์
เปมั่ง
ก็แพ้คะแนนครับ
พอพลาดแพ้คะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ปล่อยๆมาเลยครับยกมาแทนทั้งคู่
อ๋อปล่อยไปต่อย อ๋อวันนี้ต่อยร้อยสิบห้าเนาะเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
หนึ่งปอนด์ครับ
แล้วลดหนึ่งวันนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ก็ผ่านแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
พร้อมแล้ว
เอาชนะนะคุมมากี่กิโลไฟนี้
สามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เป็นร้อยแล้วครับ
คนจังหวัด
มหาสารคาม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับวันนี้เกิดแน่นอน
พร้อมมาแจ้งเกิดอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับผมพลังเพชรพระนครครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็เดินเต็มเต็ม
ก็ ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บางแสนไปกับ
ก็อยู่ที่บางแสนที่เดิมมีใครช่วยเป็นผู้ซ้อมตอนนี้
ครับ ก็เพชรเตชินมังกรเหล็กพี่ๆในค่ายครับ
พวกไหนครับอ่าตอนนี้เราอายุ
สิบเจ็ดปีนี้ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ ห้าสิบแปดได้ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบครับ
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอศรีมาลัย
ครับ
ไม่เคยต่อยกันนะครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ไม่เลย ครับ
เขามวยสไตล์
เหนียวครับ
วันนี้มาเจอศรีมาลัยวางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆ
ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นเขาเบอร์ดีเนาะล่าสุดต่อยไว้กับ
ครับ เหนือพยัคฆ์ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนน
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสามสิบสี่นี่ครับ
อ่าวันนี้ต่อยร้อยสิบห้าเนาะเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ครับ ปอนจุดสี่ครับ
นี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาชนะแพ้เหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
หกหกรู้ได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เจ็ดสิบครั้งนะ
คนจังหวัด
นครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก เอฟ ซี พลังเพชรช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับผมเพชรสองแสง เจ พี Power ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ สามอาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรเจริญปรีชา
อ้าวเดี๋ยวกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว
ครับ
มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมตอนนี้
ก็มี พี่ศรีมาลัยนิติกรพวกนี้ครับ
เบิกพี่ๆน้องในใครอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ก็ปีนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็ห้าแปดห้าเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอรับประมวลเคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
สองครั้งครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ผัดแพ้ไปชนะ
อ๋อครั้งแรก
ครั้งแรกผมชนะครับ
อ๋อชนะเขาครั้งที่สองแพ้เขาเหรอ
ใช่
ตอนนั้นตอนอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ก็ประมาณนี้ครับ
ร้อยสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอไฟที่สามวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปตามเกมครับ
อ่าคิดว่าวันนี้เอาชนะขึ้นนำก่อนได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลย
ครับ
ล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยกับเจเจครับ
ที่
รังสิตครับ
วันนั้นเป็นไง
ก็ชนะคะแนน
ชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ก็ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดนี้เนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็มาเกินจุดหกครับ
ก็นี่ผ่านเลยมาแล้วร่างกายไฟนี้
ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะแล้วพร้อมขึ้นนำเขาเป็นสองหนึ่งคุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ สามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็ร้อยครั้งได้
คนจังหวัด
มาสารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่ครับ
วันนี้พร้อมอ่ะเอาชนะกับค่ายด้วยขอให้โชคดีก่อนครับ ครับ
สวัสดีครับ
มาอยู่เนี่ย
ผมชื่อชิคาราเพชรอินเดียคาเดมี่ครับ
อ่าไฟนี้ชิคาระซ้อมมากี่วัน
เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรอินเดียคาเดมี่ครับ
มามาอยู่เพชรยินดีเนาะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
พี่ๆเพื่อนในค่ายครับ
ตอนนี้ชิคาระอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบแปดสิบเก้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้ชิคาระต้องมาเจอคู่ปรับเก่าแล้วนะทัพไทยเคยต่อยกับเขามาแต่นานแล้วเนาะวันนั้นเป็นไง
ครับ ชนะคะแนนครับ
เคยชนะเขามาด้วยตอนนั้นต่อยเวทกี่กิโลนะ
สามสิบเจ็ดสามสิบแปดครับ
อ่าวันนี้มาเจอกันใหม่ คิดว่าวันนี้ย้ำชัยชนะได้ไหมแต่วันนี้มีเข็มขัดพายด้วยนะเอาเข็มขัดเส้นแรกเลยเปล่า
ได้ครับ เส้นแรกครับ
เส้นแรกเลยแต่วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันอ่าวันนี้วันนี้ต่อยเวทร้อยเท่าไหร่ร้อยสองเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ร้อยสองครับ เกินอยู่หนึ่งปอนด์ครับ
ก็นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงเนาะแล้วล่าสุดชิคละต่อยกับใครไป
สะสมเลยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสองเหมือนเดิม
ก็เวทนี้นะแล้ววันนี้มีเข็มขัดเป็นเดิมพัน วันนี้พร้อมมาเอาเข็มขัดกับญี่ปุ่นเปล่า มั่นใจเลย
ครับ
คุมมากี่กิโล
สามสี่ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบกว่า
ชิคละคนญี่ปุ่นฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ้าวนี่ขอให้ชิคละโชคดีขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับผมปฏิหารพลบุญครับผม
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมประมาณสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอหลักบุญครับผม
ก็อยู่ขอนแก่นที่เดิมมีใครช่วยเป็นผู้ปกครองซ้อมตอนนี้
ใช่ ก็มีพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกัน
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรชลธาร
ครับ
เคยเจอมาครั้งหนึ่งวันนั้นเป็นไง
ใช่ครับ ชนะครับ
เคยชนะเข้ามาด้วยตอนนั้นต่อยยูเวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสองมั้งครับ
ร้อยสามสองวันนี้ต่อยร้อยสามห้าเนาะเขามวยสไตล์
ครับ ก็มวยบูดุดันครับผม
วันนี้เราต้องมาเจอกันใหม่
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยพอดีแต่วันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันนะ
ครับผม ครับ ครับผม
คิดวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ได้ครับผม
แต่ประมาทไม่ได้นะ
ครับ
เมื่อกี้ช้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เกินจุดสามครับ
จุดสามนี่ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วครับ
และล่าสุดต่อยกับใครไป
ต่อยกับวูคองครับ
ที่
ที่นี่นะครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้วูคองครับ
พาแพ้คะแนนบูคองไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสอง
ร้อยสามสองนะวันนี้ร้อยสามห้า
ครับ
วันนี้ก็มาแจ้งเกิดด้วย
ครับผม
มาย้ำชัยนะด้วย
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณสองสามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
หกสิบเจ็ดสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
อุบลครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
อ่ะนี่ขอโชคดีต่อมาครับโอเคครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมปูตินสอเจนโปครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอเดชพันธ์ครับ
อยู่ที่ออกมาซ้อมที่จอเดพันเลยอยู่นี่ประมาณเท่าไหร่ละ
ใช่ครับ สองสามอาทิตย์ครับ
สองสามอาทิตย์อยู่ที่นี่มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้ง
เยอะมากครับพี่ในค่ายครับ
พี่พี่เนาะแค่ที่จอเดพันเชิญเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วโปรตีน
สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณร้อยเจ็ดสิบสองได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบห้าห้าสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรเตชิน
ใช่ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเพชรเตชินนะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ น่าจะ
ตามสบาย
ตามสไตล์
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิคุยดีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ใช่ครับ ช่องเจ็ดครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เฟซบุ๊กครับ
เป็นมั้ง
แพ้คะแนนเนาะ
พลาดแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าวันนี้ต่อยร้อยสิบสี่เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ เกินประมาณสามขีดได้
สามขีดก็ประมาณจุดหกได้เนาะ
ใช่
ก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะกับค่ายด้วยแต่วันนี้ต่างศึกต่างสายนะ
ครับ ใช่ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชนะเขาได้ไหม
จะพยายามเอาให้ได้ครับ
มั่นใจปะเนี่ย
มั่นใจครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
วันนี้สี่สี่ห้ากิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดหลัก
สี่สิบครั้ง
คนจังหวัด
กระบี่ครับ
เด็กกระบี่อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย ฝากเชียร์เลย
ก็พี่น้องชาวกระบี่ช่วยเป็นกำลังใจผมเลยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ตั้งแต่นะครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับโอเคน้ำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมเพชรเตชินบางแสนไปครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บางแสนไปครับ
ก็อยู่ที่เดิมที่บางแสนเนาะแล้วไฟต์นี้มีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั้ง
บักโนวา
ก็เพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายอยู่กันตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบได้
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอปูตินนะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยปูตินยัง
ครับ ก็ บูดูดัน
อ่ะวันนี้มาเจอปูตินเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าไปทีเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไปที่ที่นี่แหละ
ต่อยที่นี่
อ่าวันนั้นต่อยกับ
เพชรพอใจครับ
ไปกันบ้างวันนั้น
ก็ชนะน็อกยกสาม
อ่าวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
เวทร้อย น่าจะร้อยสิบเอ็ดนะ
ร้อยสิบเอ็ดวันนี้ต่อร้อยสิบสี่เนาะมันโตขึ้นด้วยก็เลยปล่อยขึ้นมาเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ครับ ครับ ลดจุดห้า
จุดห้านี่ผัดเรียบร้อยแล้วร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เกินร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิมแต่วันนี้ต่างศึกต่างสายด้วย
ครับ ครับ ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชนะได้ไหม
ต้องเก็บแต้มให้เพชรยินดีครับ
อ่าไฟนี้คุมมากี่กิโล
ก็สี่ห้าโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลักตอนนี้
เจ็ดสิบได้
คนจังหวัด เด็กศรีสะเกษอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ศรีสะเกษ ก็ฝาก เอฟ ซี บางแสนแฟนคลับและพี่น้องชาวศรีสะเกษช่วยเชียร์และช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายอ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับผมครับหน้าสอบเป็นหมุดครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนนึงครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ราชานนท์ครับ
ไปซ้อมราชนนท์มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีพี่บรรลือฤทธิ์ครับพี่บรรลือโลก
ก็เพื่อพี่ๆในค่ายที่นั่นช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุ
สิบห้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอพี่น้ำพุนะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ยังด้วยครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยพี่ก็ยัง
ก็ฝีมือครบเครื่อง
อ่ะวันนี้มาเจอรุ่นพี่เลย วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆ
ตามสไตล์เรานะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าไปทีล่าสุดต่อยกับใครไป
วันเฮงครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยกสอง
อ๋อชนะน็อกวันเฮงวันนั้นเวทร้อย
ร้อยสองครับ
ร้อยสองวันนี้ต่อยร้อย
ร้อยห้า
ร้อยห้าเลยแล้วเขาต่อเราปอนด์หนึ่ง วันนี้มีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วยคิดว่าวันนี้มาเอาเข็มขัดกลับบ้านได้ไหม มั่นใจเมื่อเช้าซ้อมหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินอยู่ปอนด์ครับ
ปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยววิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้
สมบูรณ์แข็งแรงครับ
พอชนะคุมมากี่กิโล
ประมาณสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ห้าสิบไฟต์ครับ
คนจังหวัด
ราชบุรี
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะพร้อมเอาเข็มขัดกลับบ้านด้วยอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ ไป
สวัสดีครับทัพไทยสอเป็นบุตรครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
สองสัปดาห์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ราชานนท์ครับ
อ่าไปซ้อมที่ราชนนท์มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
มีทับหน้าแล้วก็พี่ปริโลกแล้วก็ พี่เดโชชัยครับ
อ่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักไปปล่อยตอนนี้
ประมาณสี่ สี่เก้าห้าสิบ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอชิคาระนะเคยต่อยชิคาระไหม
เคยครับ
เคยแต่ตอนนั้นยัง
ต่อย
เด็กๆ
เด็ก
เออเคยชนะเข้ามาป่ะหรือแพ้
แพ้คะแนน
เคยแพ้เข้ามาแต่วันนี้ตอนโต
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชนะคืนได้ไหม
จะได้
แต่วันนี้มีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วยนะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสองครับ
ร้อยสองเมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้
ขาดจุดสอง
อ๋อมาสบายผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมเอาชนะคืนด้วยและพร้อมเอาเข็มขัดกลับค่ายด้วย
ใช่ครับ
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
สามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบไฟครับ
ล่าสุดเราต่อยใครไปนะ
แต่กับเพชรสองห้า
ที่
รังสิต
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนวันนั้นต่อยเวทร้อย
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งเนาะวันนี้เอาพร้อมเอาชนะนะ
ครับ
อ่าเราคนจังหวัด
ราชบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้
วันนี้เต็มที่แน่นอน
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ
สวัสดีครับผมเพชรพัชราชนกีฬากุเชียงครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
สามสัปดาห์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอหลักบุญครับ
อ่าที่ขอนแก่น
ครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีปืนใหญ่ปฏิหาร
อ่าพี่ๆน้องในค่ายเยอะกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับ ยี่สิบสี่ปีนี้ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เดิน
วันนี้จะต้องมาเจอกับอินซีเล็กเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยังไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยยังได้ดูยัง
ครับ ก็ดูบ้าง
เขามวยสไตล์
ฝีมือ
อ่ะวันนี้มาเจออินซีเล็กวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็เดิน
ตามสไตล์เรามีอะไรแก้ไขวุฒิเข้าเบอร์ทีเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ต่อยอยู่เวทีรังสิตครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะซุปเปอร์บอลครับ
ชนะคะแนน
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อย ยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าวันนี้ต่อร้อยยี่สิบสองเนาะ
ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินนิดนึง
มาเกินก็มายืดเส้นยืดสาย
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบกว่าครั้ง
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
เด็กกาฬสินธุ์อ่ะฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ฝากถึงชาวกาฬสินธุ์นะครับเชียร์ด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับเต็มที่ครับวันนี้
อ่ะ อ่าวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
อ่ะตัวไหนครับ
น้ำตาเดียแก่สวัสดีครับผมน้ำตาเดียแก่แชร์
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาหลังต่อยเสร็จก็ซ้อมมา
ก็ซ้อมปกติเลยซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ เกียร์ชัยครับ
ก็อยู่ที่กำแพงเพชรที่เดิม
ครับ
มีใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมตอนนี้
มีพี่น้องในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สูงร้อยเจ็ดเจ็ดเจ็ด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยหกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอครับ
เทพมังกรครับ
อ่า อ่าเทพมังกรเคยไม่ไม่เคยต่อยกันด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
เข่าครับ
วันนี้มาเจอเทพมังกรแล้วมวยเข่าเหมือนกันอีก
ครับ ครับ
เรามีอาวุธอื่นเสริมไหม
มีครับ
อ่าแล้ววันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ดำเนินครับ
วันนั้นต่อยใคร
ต่อยกับลุงเรืองเล็กครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็โอเคครับ
ชนะคะแนน
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็เวทเดิมถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ น่าจะได้วิ่งหน่อย
อ่าก็มายืดเส้นยืดสายสักนิดเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ สองสามกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็
หลัก
หลายนาน
ร้อยบวกแล้วเนาะ
ครับ
คนจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
ฝากช่วยช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่ๆน้องๆชาวกำแพงเพชรช่วยเป็นกำลังใจด้วย
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ
ครับ
ผมพีรวัตรซีเคมวยไทยยิมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซีเคมวยไทยยิม
อยู่ที่
อ่อนนุชครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมอ่ะ
เพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกแปด
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสามหกสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเลยใช่ไหม
ครับผม
ดีแม็กเจอมาสองครั้ง
ครับผม
ครั้งแรกทำไมแพ้เขา
แพ้ครับ
อืมแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
เบียดครับ
อ๋อเบียดกันแล้วครั้งที่สอง
เสมอใช่
เสมอ อืมต่อยกันอยู่เวทร้อย
ร้อยยี่สิบหกครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอไฟที่สาม เขามวยสไตล์อะไรนะ
ฝีมือครับ
อ่ะวันนี้มาเจอไฟที่สามนะวางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เรา
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชูมือคนเดียวได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลย
ได้
อย่างวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบหกเหมือนเดิม
ครับผม
เข้าสอบหนักยัง
ยังเลย
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะนะคุมมากี่กิโล
ห้าหกโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์จังหวัดศรีสะเกษเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ
ครับยิมจีเอ็ดเพชรแสงทองครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
เช้านี้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรแสงทองครับ
อยู่ที่
ยโสธรครับ
ก็ที่เดิมเราเลยมีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้าง
ครับ ก็โชคดีแล้วครับพี่น้องครับ
ตอนนี้อายุ
พี่ค่ายครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเจ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบห้าห้าสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเพชรพัชระ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็เหนียวแน่นครับ
อ่ะ
ในเหนียวแน่นครับ
วันนี้มาเจอเพชรพัชระวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็รอดูครับ
อ่าล่าสุดต่อยไว้กับ
พี่มานครับ
เปมัง
พี่มาน ต่อย อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับ
อ๋ออาร์วีสามยกเหรอเป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรอ
แพ้นอกครับ
อ๋อพลาดไปออกเลยแต่ห้ายกอะก่อนที่จะไป อาร์ ดับเบิลยู เอส เป็นไงบ้างห้ายก
สบายครับ
แพ้หรือชนะ
ห้ายกห้ายกยังยังไม่ได้ต่อยครับ
อ๋อหายไปนานเลยเหรอ
ใช่ครับ
หายไปกี่เดือนหรือปี
เดือนเดือนเดียวครับ
เดือนเดียวแล้วที่ก่อนต่อที่ต่อยไว้ล่าสุดอะที่ต่อยไว้อะ
ที่ต่อยว่าพี่มานครับ
ที่
แพ้นอกครับ
ออกแผนนงเหมือนกันเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบครับร้อยร้อยสิบแปด
ร้อย ร้อยสิบแปดนี่ต่อร้อยยี่สิบสองเนาะเมื่อเช้าสอบหนักจัง
ครับ สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ผ่านแล้วครับ
ว่าผ่านมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดเปล่า
พร้อมครับ
เอาชนะนะคุมมากี่กิโล
โลเดียวครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เยอะแล้วครับ
หลักร้อยบวกคนจังหวัด
จังหวัดยโสธรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้เต็มที่
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีครับนะ
สวัสดีครับผมเพชรชลธารกรเดชาครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณเดือนกว่าได้เลยครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
กรเดชาครับ
อยู่ที่
กระบี่ครับ
ก็ที่เดิม
ครับผม
แล้วไฟนี้มีใครไปช่วยเป็นกู้เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีพวกพี่คนใหญ่ๆที่เขาเลิกมวยไปแล้วเพิ่มมาเก่ง
อ่า อืมก็คือช่วยกันนะเนาะตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบจะยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ประมาณหกสิบห้าหกสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เป็นมวยเข่าเหมือนพี่
วันนี้เลยต้องมาเจอกับปาฏิหาริย์
ใช่
เคยต่อยกันไหม
เคยต่อยแล้วครับ
กี่ครั้งละ
หนึ่งครั้งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ครับ ต่อยกันที่นี่ครับ
อ่าเป็นไงวันนั้น
เพราะฉะนั้นยกสี่ไปพลาดโดนศอกมีอาการ
ก็เลยแพ้ แพ้คะแนนเข้าไปใช่ไหม
แค่นั้นครับ
อืมวันนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสองหรือว่าร้อยสามห้านี่แหละครับ
อืมอืมตอนนี้ต่อยร้อยสามห้าเนาะแล้วเขามวยสไตล์
ก็เป็นออกได้เรื่อยๆครับออกได้ทุกลูกได้ทุกแบบ
อ่า วันนี้เลยต้องมาเจอเขาใหม่นะคิดว่าวันนี้เอาคืนเขาได้ไหม
ครับ ก็ต้องไปดูกันบนเวทีครับของวันนี้มันพูดกันไม่ได้ครับ
อ่า ล่าสุดเราต่อยใครไป
ไก่ป่าครับ
วันนั้นเป็นไง
เพราะงั้นแพ้ไก่ป่าครับ
พลาดแพ้คะแนนไปเนาะเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสามสิบสองครับ
ร้อยสามสองวันนี้ร้อยสามห้าเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังไม่สอบครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ไม่ถึงไม่เกินปอนด์นะครับ
ก็คือมาวิ่งไงนะยืดเส้นยืดสายตอนเช้าร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิด
วันนี้ก็พร้อมแล้วครับซ้อมมาเต็มที่แล้ว
อ่าแล้วก็เอาชนะคืนด้วยนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณห้ากิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็หลายร้อยครับสองสามร้อย
คนจังหวัด
คนกระบี่เลยครับ
อ้าวฝากช่วยช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับไฟนี้ก็เต็มที่แน่นอนครับพลาดมาไล่ครั้งแรกก็มาเต็มที่
อันนี้ อ่ะ ขอให้โชค ขอให้โชคดีก่อนครับโอเค
ดีแม็กเจดีมวยไทยยิมครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมประมาณสามอาทิตย์ได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เจดีมวยไทยยิมครับ
อยู่ที่แต่ที่เดิม
กาฬสินธุ์เนี่ย ครับ
มีใครช่วยเป็นกู้ป้องซ้อมไฟนี้
ก็มีพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเจ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่ละ
สูงร้อยเจ็ดสิบได้
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็หกสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับพีรพัฒน์
ครับ
เคยต่อยกันยัง
เคยต่อยมาสองครั้งครับ
สองครั้งทั้งสองครั้งเป็นไงบ้าง
ก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับ
อืมวันนี้ไฟที่สามเขามวยสไตล์
ครับ เขามวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอไฟที่สามนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยตามสไตล์เลยครับ
อ่ามีอะไรจะแก้ไขวุ้ยเขาเบอร์ทีเนาะเขามวยสไตล์
ครับ มวยเข่าครับ
อ่าวันนี้เจอกันใหม่
ครับ
และล่าสุดต่อยใครไป
ไปกับพี่เขาเนี่ยครับ
อ๋อวันนั้นเป็นไง
เสมอครับ
อ๋อเสมอวันนี้เลยมาให้มาแก้มือเลย
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชูเดี่ยวไหม
ชูเดี่ยวได้ครับ
ไม่คู่แล้วนะ
ครับ
อ่าวันนั้นต่อยกันเวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ก็เวทนี้เลยเมื่อเช้าสอบหนักยังเป็นไงบ้าง
ครับ ก็สอบนะครับก็พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลยร่างกายตอนนี้
ครับ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
คุ้มมากี่กิโล
มาประมาณห้าโลหกโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็หกสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
ก็ฝากชาวกาฬสินธุ์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับขอบคุณพี่หน่อย
ครับ
สวัสดีครับผมเทพมังกรไฟเตอร์มวยไทยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์กว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หนึ่งชัยวัฒน์ครับ
อยู่ที่อุบล
ครับผม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
เด่นพยัคฆ์พวกพี่ๆเพื่อนๆอยู่ค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
ยี่สิบสองยังยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอน้ำตาเดือด
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับผม สาระครับ
เขาเป็นสไตล์
มวยเข่าเหมือนกันครับ
เขาเหมือนกันเลยแล้วเรามีอาวุธอื่นเสริมไหมนอกจากเขา
มีครับ
อ๋อมีมาแน่นอน
ครับผม
อืมแล้ว ล่าสุดเราต่อยไว้กับใคร
อ่าเพชรมนตรีครับ
ที่
รังสิตครับ
ไปนั้นเป็นไง
ชนะครับ
เคยชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ครับผม เป็ดร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
เรายี่สิบเจ็ดวันนี้ต่อเรายี่สิบหกใช่ไหมเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ครับผม สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับผม
ร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะใครมาเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
สองกิโลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ร้อยไฟครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
อ๋อเด็กอุบลอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวอุบลกำลังใจให้ผมด้วยครับสู้เต็มที่ครับ
มัน อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับโอเค